สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Gunplaman นะฮะ คลิปนี้นะครับเราจะมาเปิดกล่องส่องแผงกับ Master Grade หนึ่งต่อร้อย Gundam AGE ทู Normal Special Force Version นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็เป็นตัวที่อ่าอยู่ในตระกูลของ Gundam Age นะครับ ซึ่งผมไม่เคยประกอบมาก่อนเลยนะ แล้วก็สำหรับตัวนี้นะครับ ผมเคยเห็นตัวที่เป็นสีธรรมดาน่ะจะเป็นสีขาวน้ำเงินนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นสีขาวล้วนๆเลยนะครับ คลิปนี้นะครับเราก็มาเปิดกล่องดูกันนะครับว่าแผงมันเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะว่าแล้วนะครับอ่าก่อนจะเปิดกล่องนะฮะสำหรับตัวเนี้ย Master Grade นะครับกล่องมันไม่ใหญ่นะครับ มันเป็นกล่องขนาดย่อมๆนะ แต่จะมีความหนาของกล่องค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งของเดิมนะฮะของเดิมที่เป็น Gundam Age ทู เนี่ยตัวธรรมดานะครับ จะเป็นกล่องแนวตั้งนะครับ มันจะมีรูปกันดั้มอยู่ตรงนี้นะ ซึ่งตัวนี้เขาก็ไม่ได้เปลี่ยนแพ็กเกจกล่องอะไรนะครับ ขนาดเท่าเดิมเพียงแค่เปลี่ยนเป็นสีดำนะ เปิดกล่องเลยนะอืมอ่ะในกล่องนะครับจะมีแผงมาหนึ่งซอง สองซอง สามซอง สี่ซอง และห้าซองนะมีห้าซองเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีคู่มือนะ คู่มือนะครับจะเป็นเล่มขาวๆไม่มีรูปปกนะครับ แต่ข้างในนะครับจะเป็นเหมือนของบันไดเลยนะ เพียงแต่หน้ากลางนะครับไม่มีที่เป็นหน้าสีนะครับ แล้วก็หน้าสุดท้ายจะเป็นการติด decal นะซึ่งกล่องนี้นะครับไม่มี decal น้ำแถมมานะ จะมีแค่ decal ที่เป็น decal ขูดนะครับสติกเกอร์สติกเกอร์ฟอยล์เท่านั้นเองนะทีนี้เรามาดูแผงกันนะครับว่ากล่องนี้มีมาทั้งหมด กล่องนี้นะครับมีแผงมาทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ดแผง สิบเจ็ดแผงถ้วนนะครับอ่ะนี่มาดูกัน ก็แผงนะฮะ อย่างที่ผมบอกไปตัวนี้เป็นสีขาวล้วนนะฮะ เพราะฉะนั้นแผงมันก็เลยจะมีอยู่แค่สองสีหลักๆนะครับ จะเป็นสีเกราะสีขาวกับโครงเท่านั้น อ่ะว่าแล้วเรามาเริ่มดูกันเลยอืมห่อแรกนะครับอ่ะอะไรร่วงมาเอ่ย มีชิ้นส่วนสีเขียวนะครับ หลุดออกมา อ่า โอเค หลุดออกมาจากตรงนี้ อ่า เดี๋ยวค่อย อ่ะ กาวติด อ่ะ แผงแรกนะครับ เป็นแผงใสสีเขียวนะครับ แผงเล็กๆนะ เออ มืดไปไหม อ่ะ แผงแรกนะครับ แผงสีเขียวใสนะครับ เป็นชิ้นเล็กๆนะครับ น่าจะเป็นตรงช่วง อ่า ส่วนหัวนะครับ หน้าอกนะ แล้วอันนี้อะไรไม่รู้ สามชิ้น นะครับ อืม ดูใกล้ๆนะ ในกล้องนะ มันจะออกฟ้านะครับ แต่จริงแล้วมันออกไปทางเขียวเลยนะ อุ๊ย เข้าหลุมดำไหมเนี่ย แหม โชคดีนะ ไม่หายนะครับชิ้นนี้ สำหรับแผงแรกนะครับ สีเขียว อ่า แล้วในซองนี้นะครับ จะมีแผงที่เป็นมือนะครับ อีกหนึ่งแผงด้วยกัน นะ เป็นสีเทานะครับ ก็มีลักษณะมือมา หนึ่ง สอง สาม สี่ แบบด้วยกัน นะฮะ เป็นมือนะครับ สี่แบบ แต่รู้สึกว่าจะให้ฝ่ามือมาแค่คู่เดียว นะครับ ก็คือเปลี่ยนสีนิ้วนี้เอา นะ แล้วก็แผง โค้งนะครับ เนื้อพลาสติกนะฮะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบเก่าอยู่นะ เออ ไม่ได้มี อ่า การเปลี่ยนแปลงพลาสติกอะไรนะ เพราะมีความรู้สึกว่า ผิวสัมผัสจะเป็นแบบพลาสติกถูกๆมันๆนะครับ นะ แล้วก็แผงไม่ใช่ undergate นะครับ แล้วก็อีกแผงหนึ่งนะ เป็นแผงโค้งข้างในแหละนะครับ สีเทา ก็ตัวนี้นะครับ ไม่ใช่เป็นงานที่มีการเปลี่ยน detail นะฮะ เป็นงานเดิมๆเลยนะ เป็นงานของเก่านะครับเนี่ย ผมคิดว่านะ น่าจะเป็นงานของเก่า ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ หรือเพิ่มเติมรายละเอียดอะไรแต่อย่างใดเข้าไป อ่า ซองต่อไปนะครับ ก็ยังเป็นสีเทาอยู่นะฮะ ยังเป็นแผงโครงอยู่ อ่ะ แผงนี้ไม่มีชิ้นส่วนหลุดมา อ้าว แผงแรกนะครับ อุ้ย เกือบหลุดนะ <laughs> แผงที่เป็นกระบอกนะครับ ปลายกระบอกปืนนะครับ เกือบหลุดมา อ่า ซึ่งแผงนี้นะครับ ก็เป็นแผงสีเทา ซึ่งน่าจะเป็นโครง ของอาวุธนะครับ ของอาวุธ อืม พอผมจับๆแล้วผมก็รู้สึกว่าพลาสติกมันก็น่าจะนะ ยังไม่ใช่พลาสติกที่รุ่นใหม่ๆอ่ะนะครับ ผมคิดว่าน่าจะเป็นการรีนะครับ เอ้ย เป็นการย้อมดินะ เพราะว่ามันมีตัวสีธรรมดาออกมาแล้ว ตัวนี้เป็นสีขาวน่าจะมีการย้อมกันนะฮะ อ่า อันนี้เป็นแผงเบิ้ลนะครับ เป็นแผงเบิ้ลเหมือนกันทั้งสองแผง detail ของแผงนะครับ ก็มีนิดหน่อยเท่านั้นนะ แต่ถือว่าก็ชัดนะ ใช้ได้นะครับ ชัดใช้ได้ อ่ะ อีกสองแผง ทีนี้ก็มาดูแผงที่เป็นสีขาวกันหน่อยนะครับ โอ้โห มันซอยยิบมาว่ะ อ่า แผงนี้นะฮะ มีอยู่สามสีด้วยกัน ก็จะเป็นสี อ่า เรียกว่าเป็นสีเปลือกไข่นะครับ สีออกเหลืองๆเปลือกไข่นะ แผงเล็กๆหนึ่งแผงด้วยกันนะครับ อ่า ดีเทลก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ แล้วก็อีกแผงหนึ่งก็จะเป็นสีเทาอ่อนๆนะครับ อืม ถ้าเทียบกันนะ แผงเนี่ยน่าจะสีเหมือนเปลือกไข่มากกว่า อันนี้จะเหลืองกว่าหน่อยนึงนะครับ อืม อ่า แล้วก็แผงสีขาวนะครับ เป็นแผงเบิ้ลกันนะ แผงนี้ สีขาวเป็นขาวแบบไม่ได้ขาวแบบขาวจั๊วนะ เป็นขาวแบบเขาเรียกอะไร เป็นขาวแบบหม่นๆหน่อยนะฮะ แล้วก็ไม่ใช่สีเทานะอืม พลาสติกนะฮะ ค่อนข้างมีริ้วรอยนะครับ มีริ้วรอยเยอะ อ่ะ ดูซองต่อไปอ่า ซองนี้นะครับ จะมีแผง พี ซี มาด้วยนะ เอาจริงๆมันต้องติดกันยังไงวะเนี่ย ช่างมันนะ จริงๆมันแผงเดียวแหละนะครับ แต่มันถูกตัดซอยมานะครับ เพื่อให้แพ็คได้ง่ายขึ้นนะ อ๋อ น่าจะอยู่แบบนี้นะครับ น่าจะอยู่แบบนี้ อ่ะ ประมาณนี้แล้วกันนะ ซึ่ง พี ซี นะครับ เยอะแยะเลยนะ สำหรับตัวนี้นะ พี ซี เยอะมากนะครับ จุดขยับก็น่าจะเยอะตามด้วยนะ ถ้าจำไม่ผิดตัวนี้มัน มัน มัน มันเปลี่ยนร่างเป็นยานได้ใช่ไหมนะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าความแข็งแรงของตัวนี้ไม่ ไม่น่าจะแข็งแรงมากนะครับ แผงสีขาวแผงเบิ้ลแผงนี้นะครับ จะเป็นเกราะชั้นนอกนะฮะ ซึ่งเป็นสีขาวล้วนๆเลย ซึ่งแน่นอนครับ เหมือนขาวแผงเมื่อกี้นะฮะ ไม่ได้ขาวใสสว่างนะครับ เป็นขาวหม่นๆหน่อยนะครับ อ่าส่วน detail ต่างๆนะครับก็ถือว่าคมชัด ใช้ได้นะครับ อันนี้มันหลังมือใช่ไหมทำไมผมรู้สึกว่าหลังมือมันใหญ่จังเลยตัวนี้ นะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตระกูลของ Gundam Age มันตัวเล็กตัวใหญ่แค่ไหน นะครับ มาถึงซองสุดท้ายนะครับซองนี้จะมี decal ติดมาด้วย อ่าอันแรกครับ เป็นแผง beam saber นะครับ ซึ่งโค้งมาเชียว <laughs> โค้งมาเลยนะ หนึ่งแผงด้วยกันก็จะมี saber ที่เป็นตัวสั้นแล้วก็เป็นตัวยาวอ่าหนึ่งแผงด้วยกันนะครับ อืม ส่วน เรื่องฟองอากาศแผงนี้ไม่มีนะครับไม่มีฟองอากาศข้างใน อ่า หนึ่งแผงนะครับสำหรับ beam saber แล้วก็แผงสีขาวนะครับอีกสองแผงนี้ อ่าแผงนี้มีนักบินนะฮะมีนักบิน มีแบบท่านั่งกับตัวยืน นะครับ หนึ่งแผง นะผมว่าสีขาวแผงนี้ไม่สวยนะ อืม มันไม่ได้ขาวแบบสว่างสว่างนะครับมันขาวหม่นๆนะ แผงสุดท้ายแล้วนะครับตรงนี้ อ่าก็เรียกว่าแผงมันนะครับไม่ได้มีสีอะไรมากมายเลยนะมีสองสีหลักๆเองนะครับนี่ดีคอมันก็จะมี อ่าตัดออกมาดูเลยดีกว่า อ่ะ decal สำหรับกล่องนี้นะฮะ ก็จะมีอันแรกนะครับเป็นสติกเกอร์ฟอยล์ นะสติกเกอร์ฟอยล์ แล้วก็สติกเกอร์ฟอยล์ชิ้นหนึ่งนะครับในส่วนของตรงตานะครับของตรงตามัน หรือส่วนหน้านั่นแหละนะ แล้วก็เป็น decal ขูดนะครับ decal ขูด decal ขูดให้มา สองอันนะ เหมือนกันเลยไหมเนี่ย เออว่ะ เหมือนกันเลยนะให้มาเบิ้ลอะนะครับ ไม่รู้ว่ามัน ใส่มาจงใจหรือว่าเป็นการหลุด คิว ซี มาหรือเปล่านะให้มาสองอันเลยนะครับเหมือนกันเด๊ะเลย นะ อ่าไม่เป็นไรนะครับสองอันมันจะติดอยู่แล้วแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น อ่าที่เป็นสติกเกอร์นะครับเป็นสติกเกอร์ธรรมดานะ ให้มาอีกหนึ่งชิ้นเล็กๆนะครับไม่ใหญ่มาก นะครับ อ่าก็สำหรับกล่องนี้นะครับก็มีประมาณนี้นะครับซึ่งความรู้สึกส่วนตัวผมก็คือ ผมรู้สึกว่าแผงมันเนื้อพลาสติกมันยัง มันยังเป็นรุ่นเก่าๆอยู่นะครับมันยังไม่ใช่พลาสติกที่เป็นรุ่นใหม่ๆนะครับความรู้สึกนะพอหลังจากที่ได้จับจับลูบๆคลำๆดูเนี่ยนะครับรู้สึกพลาสติกมันยังเป็นแบบที่เขาเรียกว่าแบบพลาสติกขันอยู่อะนะครับซึ่งตอนประกอบนะครับค่อยมาดูอีกทีว่ามันประกอบง่ายประกอบยากแค่ไหนนะส่วนตัวนะครับเดาไว้ก่อนเลยว่าน่าจะค่อนข้างไม่แข็งแรงนะนะพูดง่ายๆว่าง่อยอะนะครับเพราะว่าจากประสบการณ์ที่ต่อกันดั้มที่เป็นตัวที่มันสามารถแปลงร่างกันได้เนี่ยนะครับส่วนมากก็จะเป็นกันดั้มที่ไม่ค่อยแข็งแรง นะครับเออเรียกว่าเป็นกันพาที่ไม่แข็งแรงดีกว่านะครับ อ่ะก่อนจะจากกันไปนะครับสำหรับคนที่ อ่ารอผมนะครับรีวิวเจ้าไอตัว เดนโดเบียนนะครับที่ขนาดหนึ่งต่อเจ็ดสองนะฮะก็ต้องบอกว่าตอนนี้ผมประกอบเสร็จแล้วนะครับซึ่ง มันยังรีวิวไม่ได้เพราะว่าผมทำชิ้นส่วนบางชิ้นหายไปนะครับกำลังเบิกใหม่นะครับรอจากทางจีนส่งมาก่อนนะครับก็เรียกว่าถ้าได้มาปุ๊บผมจะรีบรีวิวให้เพื่อนได้ดูเลยนะอ่ะก็ คลิปนี้นะครับก็ขอฝากไว้แค่นี้ละกันนะครับยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องGunplamanนะฮะ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรกดกระดิ่งรอกันไว้ได้เลยนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ